May I have your attention, please? This is a final boarding call for Japan Airlines Flight 61.
อยู่ช่วงคิดจะซิ่งครับบุ้งเมงมาแล้วอันนี้คือรถเจ้าของสำนักเป็นโบคู่ แต่ถ้าเป็นโบจอยอะช่วยเก็บผ้าเช็ดตลก
ตัวรถมันก็พิเศษแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงสั้นสี่ขอ
ข้างในทำอะไรไหมพี่เครื่อง
ก็คือเครื่องคันนี้ก็มีแค่ remap ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
ครับ
เดี๋ยวพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปถึงเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีกครับ ผมน่าจะวางไว้ประมาณสัก 20 กว่าไม่เกิน 30 ประมาณนั้น
300,000
ใช่ครับ
Chevrolet มือสองนี่มันกี่บาทพี่
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท400,000เย็ดเค
ใช่
ทั้ง400,000ได้อย่างนี้เลยนะเว้ยแล้วเป็นไงบ้างพี่กระแสช่วงนี้ Chevrolet
ผมว่ามันก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกที่โรงงานปิดแล้วมันได้ฮวบลงไปพักหนึ่งใช่
บูบบูบบูบ
ตอนนี้ผมว่ากระแสมันเริ่มกลับมา คนเริ่มกลับมาใช้เยอะแล้วครับทางนี้เน้นเท่ครับ
แต่แบบ เน้นเท่จริงถ้ากล้องมันได้กลิ่นนะเว้ยจะบอกเลยป่ะ ได้กลิ่นอะไรป่ะกลิ่นขิงอะเย็ดเค นั่นหอมจริงว่ะ ภายในก็เบาะเหมือนกัน
ใช่ครับ Kirkey แท้เหมือนกันครับ
นี่อ๋อวันนั้นเทปที่แล้วมามันสี่ขอก็คือหายาก
ใช่ใช่ครับ เทปที่แล้วมาคือเดิมสนิทเลยเบาะเบอะทุกอย่างเดิมหมดเลย
นี่ ยังใช่ก็ปรึกษาพี่ฮอปได้ครับฝากเบอร์ติดต่อนะพี่ขออีกทีนึง
062-230-8855 ครับ
ถ้าไม่ใช่ Chevrolet เข้ามาได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ดีมงดีแม็กได้หมด
คือรับจัดสภาพห้องเครื่องเลยครับ
อ๋อจบเลย
รับทุกรุ่นใช่ครับ
เฮ้ยมีเห็นฟอร์ซ่าด้วยว่ะอะไรแต่งอะ
อะไรยังลงยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ เพราะมันเพิ่งซื้อมาคันนี้มันต้องทยอยมาครับ หักโหมไม่ได้ครับช่วงนี้
อ๋อ ขายต่อไหมพี่คันนี้ขายปะ
ทำไปเล่นผมขายไปแล้วคันหนึ่งนะ
ผมเห็นคันเก่าอยู่ในนั้นน่ะ
ผม แต่งเสร็จใช่สีแดง
ไปไหนอะ
อันนั้นแต่งเสร็จแล้วขายไปแล้วครับ
ขายไปเท่าไหร่พี่
ขายไป220,000ครับกำลังเริ่มทยอยแต่งอยู่
แล้วขายปะคือแต่งแล้วขายทำเพื่อ
อ๋อ เอาง่ายๆครับมันคือความสุข
อ๋อที่ได้แต่งได้ลอง
ผมใช่ครับ เรามาแต่งรถเงี้ยปุ๊บแล้วเราสวยปุ๊บคนมาเห็นแล้วอยากซื้อรถเราเนี่ยก็แสดงว่าเฮ้ยเราแต่งเนี่ยมันดูดีในสายตาคนอื่นด้วย อันนี้มีล้อ CNC ด้วย คือเดี๋ยวรอท่อไทเทเนียมใบหนึ่งแล้วก็รอปั๊มเบรกบนล่างครับ
แมวชอบนะ
อันนี้คือ เน้นแบบยุค 90 เลย เพราะสมัยก่อนแต่งจะเป็นบอกอย่างนี้
ผมเห็นตอนผมเด็กๆอ่ะอันนี้แพงไหมพี่
ใช่ 30,000 กว่าบาทครับ
โอเลี้ยงคู่นี้30,000กว่า
ใช่ครับ
พี่ชอบซอนเตสหรือฟอร์ซ่าพี่
เอาตรงเลยนะ
เอาตรง
ฟอร์ซ่าครับ
จริงป่ะ
จริง
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าคือหนึ่งอ่ะทรงก็กินขาดแล้วจริงๆอันนั้นอ่ะซอนเตนะในความคิดส่วนตัวนะ เดี๋ยวทัวร์ลงผมอีก
ส่วนตัว
ก็คือหน้ามันดูอูมๆอ่ะแล้วตูดมันหลิ่มๆเกินไป
แต่เขาบอกว่า Honda กัก
ถามว่ากักไหมอ่ะเขาไม่เรียกว่ากักครับเขาเรียกว่าปล่อยมาเรื่อยๆ ให้คนเขาติดตามผลงาน มันไม่ได้กัก ตอนนี้คือผมก็เปิดผ่อนอยู่นะ แต่เฉพาะลูกค้าคนที่แบบสนิทและไว้ใจใช่ครับผมใช่
อ๋อ เอาเครดิตดีหน่อยไว้ใจได้หน่อยไม่งั้นเละหมด
ใช่ครับ ส่วนมากเนี่ยก็มีลูกค้าผ่อนแบบ บางทีรถชนมา เราก็แบบเห็นใจครับเคสรถชนใช่ป่ะลูกค้าก็จะผ่อนมาเพราะว่าถ้าจะเอาเงินก้อนมาซ่อมอ่ะเขาก็หาลำบาก
อืม อืม หนัก
ใช่เราก็ให้เขาผ่อนแล้วก็ซ่อมให้เขา
เห็นป่ะบอกหาที่ไหนได้
ประมาณนั้น